สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้มาสวนยางครับผม ครับน้องบาสสวัสดีครับแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องบาสไม่เห็นหยังอยู่นี่ มาหยัง
มากินเนื้อย่างครับ
มากินน่ะมากินเนื้อย่างครับผม พา ลุงลุงป้าป้าไปเที่ยวดู
นี่
มาไป
นี่เขาเรียกว่าทางแตก
เขาเอิ้นว่าหยังกันนะ
ทางแตกครับ
ทางแตกคือหยังน้อทางแตก
ทางแตกมันก็คือฝนตกลงมาแล้วมีคนเหยียบมันก็เลยแตก
<laughs> เขาเลยเอิ้นว่าทางแตก มาเด้อพี่น้องพี่น้องมามา กินหมูกระทะกันครับ
จักหน่อยก็ได้ย่างยุง
ได้ก็ได้
ย่างยุง เอาลงเขาเนี่ยเพิ่นสั่งหยังสั่งหยัง
หมูกระทะครับ
ฮ้อน หมูแล้วก็กระทะ
กระทะใหญ่ได้มั้ยนี่เฮา สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาสวนยางครับผม มาเที่ยวสวนยางครับผมนี่ครับสวนยาง เบิ่งบรรยากาศยามแลง บรรยากาศยามแลงที่สวนยางครับ นี่ครับผม มื้อนี้เราจะมา กินหมูกระทะนะครับผมกินหมูกระทะอยู่สวนยางครับผม สวนยางเฮา เฮาก็สิ มาพาพี่น้องมาเบิ่งครับผม พ่อกับแม่ก็สิ ให้เมื่อคืนก็ตัดยางสิล่ะครับ ตัดตัดตัดไปทีละต้นสองต้นสามต้นนะครับ ตัดจนแล้วมีอยู่ประมาณสองพันกว่าต้นครับผม สองพันกว่าต้นก็ สิตัดเบิดคืนพุ่นแล้วครับก็จังสิแล้ว ตัดแล้วก็เก็บเก็บแล้วก็เฮ็ดแผ่นครับผม น้ำยางตัดตรงนี้ครับตัดเป็นห้อยๆลงมานี่แล้วก็ อันนี้ ก็รองน้ำยางพอ กาวา น้ำยางมันไหลลงเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับก็มาเก็บมาเก็บน้ำยางใส่คุไป ไปเฮ็ดเป็นผลิตเป็นแผ่นยางต่อไปนะครับผมนี่ก็คือสวนยางครับสวนยางที่พ่อกับแม่เพิ่น มากรีดมาหารายได้อยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นสวนยางที่ ต้นกะ ใหญ่เติบอยู่ครับผมใหญ่เติบอยู่ต้นแต่ละต้น กะตัวใหญ่เติบเด้ นะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศครับ ทางบุญก็สิเป็น เลยถนนไปตรงนู้นตรงพุ่นครับผมก็สิเป็นป่ามันครับก็จะปลูกมันใส่บรรยากาศก็สิมีแสงพระอาทิตย์กำลังตกดินครับโอ้ยคักครับพี่น้องบรรยากาศดีหลาย นี่บรรยากาศดีดีครับผม คันมีโอกาสก็แวะเวียนมาเล่นมายามกันได้เด้อครับพี่น้อง มาเล่นมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดแผ่นยางพาราครับผมว่าเฮ็ดจั่งใดแหน่สินะครับ แล้วก็วิธีการ กรีดยางนะครับ
มีความทาง
นี่ น้องบาสครับน้องบาสสวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องบาสไม่เห็นหยังอยู่นี่ มาหยัง
มากินเนื้อย่างครับ
มากินน่ะมากินเนื้อย่างครับผม กินเนื้อย่างอยู่สวนยางอ่ะน้องบาสพาเบิ่งต้นยางนะ
ต้น
เป็นน้องบาสหัวโน่ครับ หยอกกับหมูหยอกกับหมูแล้วก็ล้มครับผมหัวก็เลยโน่เลย ก็เลยได้ไปหาหมอ ใครแต่หมอบ่ได้ให้นอนโรงพยาบาลครับผม
เนี่ยเขาเรียกว่าต้นสวนยางครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้นสวนยางครับ
ต้นสวนยาง ใช่
แต่ส่วนอันนี้คือกิ่งไม้
อันนี้คือ
เพราะมันหลุดมาจากด้านบนครับ
มาจากด้านบนครับโอ้นี่ก็เป็น ใบยางครับยังเคี้ยวอยู่ครับ ช่วงปลายปลายปี
ใบไม้ก็ตกครับพัง
ธัน ธันวา
พัง
มกราใบไม้ก็สิร่วงเบิดเด้อครับผมเพื่อสิผลิใบออกมาแล้วก็ร่วง แล้วก็หลังจากนั้นก็ประมาณกุมภาก็จั่งใบก็จะเกิดใหม่ก็สิเขียวสิล่ะครับผม
นี่นะครับ เขาเรียกว่าทางหิน
ทางหินหยัง
ทางหินเขาทาง
ทางขี้หินแท้นี่ครับทางดินแดงครับผมทางเขาก็ยัง ยังเป็นแบบเก่าๆอยู่นะครับ น้องบ้านลบก่อนมา อันนี้พ่อใหญ่เกี่ยมครับพ่อผมเองครับเพิ่นมาได้ไปซื้อ น้ำแข็งให้ นี่ พ่อเป็นคนกรีดยางอยู่นี่ครับ กรีดยางอยู่สวนนี่
จริงๆนะครับ
มา มา
แต่ว่าอันนี้ เขาทำกับกาวแล้วเขาก็ทำการเอง ทำ ทำแก้วแล้วเขาก็ระบายสีเป็นแบบนี้เขาก็เอากาวมาใส่ก่อนแล้วก็ติดเข้า
<laughs> โอ้แมน มันเป็นน้ำยาง น้ำยางที่มันไหลถือแก้วมันก็สิเหนียวมันก็สิเป็นห้อยจังซี่แหละ เขาบ่ได้มาระบายสี น้องบ้าเข้าใจผิดแล้ว <laughs> บาดแขววงแขวกำลังหลุดครับ กำลังหลุด ไป มื้อนี้เราจะกินเนื้อย่างนะครับผมอยู่สวนยางนี่แหละ
อันนี้เขาเรียกว่า
อันนี้เขาเอิ้นว่าหมากยาง หมากยางเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง นี่ครับ มันตกลงมาสิเป็นจั่งซี้
ตกลงมาจากด้านบน
อืม ตกลงมาจากเทิงๆครับ มันก็สิ แต่ว่ามันหมากยางที่มันสุก มันอันนี้แล้ว มันเกิดลงมา มันก็สิตก ลงมาน่ะครับ ตกลงเต็มเลย
กิ่งไม้เต็มเลยครับกิ่งไม้ยาวก็มี
อืม ยังไม่ยาวกว่ามีบ่
อืม
เฮ้ย ตัวยังนี่ เฮ้ย อันนี้คือบงกือครับ กิ้งกือครับผม
มองคือครับ
เห็นบ่
มันจะค่อยๆขนุกลงครับ
แมน บงกือ กิ้งกือนี่ครับ แต่ไทยไทยบ้านผมเอิ้นว่าบงกือครับผม
แต่ถ้า
มี มีหลายขา อืม
นี่ เขาเรียกว่ามันไม่ทำอะไรคน
เออบ่มีพิษครับผม แต่ว่าก็อย่าไปใกล้มัน ปล่อยมันไปสู่ธรรมชาติครับผม
คันเอาไปไกลมันเดี๋ยวมันจะหลอมเฮา ตัวนี้หลอม
<laughs> น้องบาสว่ามันสิมาล้อมเฮาว่าซั่นครับผม
ตัวนี้ไม่หลอมแท้มันเป็นตัวน้อย
หืม อ้าวน้องบาสพาไปเที่ยวไสต่อ พาลุงลุงป้าป้าไปเที่ยวดู
มานี่
น้องมาไปก่อน
เนี่ยเขาเรียกว่าทางแตก
เขาเอิ้นว่าหยังกันนะ
ทางแตกครับ
ทางแตกคือหยังน้อทางแตก
ทางแตกมันก็คือฝนตกลงมาแล้วมีคนเหยียบมันก็เลยแตก
<laughs> ก็เลยเอิ้นว่าทางแตก อันฟังทั้งหมดจะเป็นของกระเจ้าเด้อครับ พี่น้อง เป็นของผู้อื่น ส่วนทางนี้แต่ข้ามทางมาทางพี่ ข้ามทางมาทางพี่จะเป็นของพ่อกับแม่ครับผม
โอ้ครับ แต่ว่าเคยเห็นนะเจ้าอยู่อัน
ครับ
แก่ๆไหม แล้วก็ดิถ้าเจ้าเห็นเห็นอยากเป็นยักษ์เจ้าถ้าเจ้ากำลังจะถอดเสื้อจะถอดไป ไปน่ะตึกจึงเชื่อค่ะแล้วก็ปล่อยก็นึบลองปึ้งแล้วพอดีกำลังก็จะไม่อยู่ตัวออกมาก่อนแล้วพอดีของจริงมาปึ้งอ้าวอันนั้นขึ้นมากลายเป็นสีเขียวบดครับ จึงกลายเป็นยักษ์เขียว
อืม โอ้โห นี่นิทานน้องบ้านเรานิทานให้ฟัง <laughs> ยักษ์เขียวบ่ครับ นี่บรรยากาศครับ พระอาทิตย์กำลังตกครับผม นี่ก็คือบ้านพัก
เขาเอิ้นว่า
อยู่ในสวนครับผม
รถแจดินครับ เออรถแก
อันนี้ที่รถไปก็คือรถแก่มันแก่อ้อยนะครับผมผ่านเส้นทางนี้ ก็จะปลูกมันปลูกอ้อยเป็นติดกับถนนใหญ่นะครับพี่น้อง
ที่บ้านผมเขาเอิ้นมันรถนักเรียนนะครับ
อันนี้เป็นถนนลาดยาง เลยถนนดำเลย ติดถนนเลยสวน
ห้องนี้มันมีต่างเราอยู่ดีได้ครับท่านผู้ชม
แต่ทางเข้ามามันจะเป็นขี้หินแห่ครับผม
ปรีปรี ท่านผู้ชมครับอย่าไปเอ็ดตามอันไอ้อยู่
อืม
อย่าไปเอ็ดตามอันคนที่ ผมหัวหยองเด้อ
ไปเอาไปกินเนื้อย่างพี่น้องมาเด้อ มากินเนื้อย่างนำกันครับมากินหมูกระทะนำกันไผ
เนี่ย
อยู่ใกล้
เขาจะเรียกว่า
ก็มาเล่นมายามกันได้เด้อครับเด้ออันนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนยางมาเบิ่งต้นยางว่าพ่อกับแม่เพิ่นกรีดยางจั่งซี้อยู่วิถีชีวิตแบบจั่งซี้ครับผม โดนๆมาบ้านก็มาเบิ่งเพิ่นนั่นแหละครับ
นี่เขาเรียกว่าอันนั้นเขียวๆครับ
มาเบิ่งเพิ่นมาเล่นนำเพิ่นนะครับผม
นี่เขาเรียกว่าไม้ เด็กน้อยห้ามไปเล่นนะเนี่ยมันจะไม่ดี
เอออันนี้ไปเอาก็จะเอาไปดังไฟ ไม้ยางนะครับไม้ยางที่มันหล่นลงก็ไปดังไฟ บ่ต้องซื้อถ่านบ่ต้องซื้อหยังนะ
คันเข้าไปเลยคันเข้าเอาไม้ไปเล่นก็ปูเดี๋ยวมันแทงตากันครับ
ครับ อืมอย่าเล่นเนาะห้ามเอาไม้เล่น มาเด้อพี่น้องพี่น้องมามา กินหมูกระทะกันครับ
จักหน่อยก็ได้ย่างยุง
ได้ก็ได้
ย่างยุง เอาลงคอมเนี่ยเพิ่นฟังเนี่ยฟังเนี่ย
ยัง นี่หมูกระทะครับหมูกระทะ
ฮ้อน หมูแล้วก็กระทะ
กระทะใหญ่ได้มื้อนี้เฮา ชิมแล้วบ่
ชิมแล้ว ผู้ใดมักหมูแซ่บแซ่บ
ติ
อืม
สุกแล้วบ่อันนี้สุก
บ่เค็ม
เข้ม ถ้าเจอแล้ว
โอ้
เข้มแต่ก็แซ่บ
นี่บ่น้ำจิ้ม
เพราะว่ามีน้ำจิ้ม
<laughs> กู
อยู่เป็น
เป็นจั่งใด เค็มบ่เค็ม
บ่เค็มเลยล่ะ
บ่เข้ม
บ่เค็มเด้
นี่น้ำจิ้มแซ่บ น้ำน้ำจิ้ม
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
ทำไมยังไม่มีโลโก้ล่ะ
โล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 
<laughs> โล โลโก้สั่งมาไม่ทัน
โลโก้ยังไม่มาเนี่ยน้ำจิ้มเซ่บอีหลีเนี่ย
อืม
อืม
พอมากินไหม กินใช่ปะ
อืม
เซ่บอีหลี
ไม่เอากินอะไรกุ้งอ่ะ เราให้เธอกิน
หืม น้ำจิ้มมาเติมนี่
แป๊บหนึ่ง
อืมแต่กองมืออาชีพ
อืม
รสชาติเป็นไง
อืม
เบิดขวดหนึ่งเลย
มันสั่ง
เออ
เอาเดี๋ยวน้ำจิ้มแบบจิ้มแบบวิจารณ์อะไรด้วยว่า แซ่บบ่แซ่บ
บ่หวานเด้พอดีเนาะ
เอาความจริงเลยเด้อ
อันนี้มันหวานจนเลี่ยนนี่
อืม
แม่ดามแม่ดามมันก็
แสดงแซ่บอีหลีว่านี่
ฮะบ่มีหยัง
กินพี่น้องมากินเด้อ เอาอยู่บ่ไม่อยาก
นี่อยู่อันไหนเดี๋ยวเข้าไปให้เจอนะขโมย
นี่บ่
อืม อันที่ว่าเข้าไปกินนี่นะ
มันขิว
มันขิวกินแปลกๆแซ่บอีหลีกับแซ่บ
นี่อันนี้มันบ่แซ่บ
เปิดได้อีหลีตัวนี้
แซ่บอีหลีบ่ตามซื้อ
สมซื่อยี่ห้อ
บ่ได้จ้างเลยบ่ได้จ้างเลยเนี่ยบ่ได้จ้าง
บ่จ้างให้เจ้าเขาบ่ได้ออก
บ่ได้จ้างเลย
บ่ได้จ้างให้เขาบ่ได้ออกจักบาท
ต้องอีกแน่
เดี๋ยวดึงเนี่ย อันนี้
อ๋อมันคือมา
ตักออกก่อนมันขิวอีหลีเด้กินมันแปลกๆ กินมันแปลกๆอ่ะกินมัน แซ่บบ่วะ
กี่บัวได้บ่
เดี๋ยวรอกินรอ กินเลย
หมูนั่นสุกกับกินพักนี่ล่ะ เบิดจานนี่ก็คือสิอิ่มเบิ่งล่ะ เห็นสี่คนเห็นไผเนี่ย โอ้ยยา <laughs> บ่น่านะ เอาแล้วเพิ่นยกขวดน้ำจิ้มพอ เอาน้ำจิ้มมัน เอาน้ำจิ้มเซ่บอีหลีมาเนี่ยน้ำจิ้มเบิร์ด พี่อาร์ต
มักอันไหนบ่ซั่น
หมูกะทะเข้าไปแล้วมันเป็นอะไร
เขาก็ตอบอันนี้แล้วเนาะ เขาพันจิ้มเบิ่ง
โอ้เส้นยี่ห้อยังเนี่ยอย่าไปซื้อมาเด้อ โอ้
สายไหม
เบิดละ
เอ้า <laughs> อย่าเอ่ยซื้ออะไรซื้อ
เบิดละเลยแค่นี้
บ่
เซ่บอีหลีเลยซ้ำนี่เด้อพี่น้อง เบิดละ
อืม พูดเนาะ เบิด ว่าซ่านตะแคงเอาจังใดน้อบัดเห็น
นี่เด้นี่น้ำจิ้มเขาเจ้า
บ่ ก็ยัง สมาโซ
น้องบาสเฮ็ดดีๆนั่งกินได้ดิ
อย่าปีอย่าปีอยู่ซื่อ
เอาน้ำแข็งไปเอาน้ำแข็งไม่ใส่เลยนะ หยิบน้ำแข็งใส่ก่อนนะ
ๆเอาไปบิดขวดเอาเลย
บ่แม่นเอาน้ำใส่ติเนี่ย
ตักน้ำซุปเขย่าไหมเพิ่น
เดี๋ยวพาเอาน้ำหอมใส่ มันก็บ่รั่ว
มันก็บ่ปานนั้น
นี่นี่ครับลุงบัว
ร้อนปานนั้น
บ่ต้องเทใส่มิ เดี๋ยวมันจะละลาย
ก็บ่ร้อนแรงอยู่หรอก
โอ้แซ่บอีหลีจนได้แข้งแข้งขวด
จนได้บิดขวดน่ะ
อืม จน พวกแน่น่ะพี่น้องจนได้ บิดขวด งอกขวดเลย
เขาเจ้าสิว่าไปหยังคือบ่เอามาหลายๆ
เฮ็ดบ่ทันครับผมคนสั่งหลายโพด
สั่งได้ที่ ไลน์ แอด
เอาลูกดิ
เดี๋ยวยังไม่เปิด
<laughs> เอ้าเมื่อกี้
อยากอยากสำหรับคนข้างนอก
เสียงหัวเย็นก็มูหรือมั้ง
ผ่านอยู่บ่แม่ผ่านมันบ่
เฮ้ยลุงบอกครับเบิ่งดิมันบ่ตกเลย
โอ้ครับพอดีเลย
เฮ้ยแค่นี้
เอาน้ำใช่ไหม
ซื้อมาหน่อยพอเนาะ
ชี้ไปละ
เอาไป
นี่แหละ
โอ้ยข่อยไปนำบ่ได้ซื้อซ้ำนี่ดอก มันบ่มีคน
เอาบ่จ้า
ตอนแรกว่าจะเอาโลเดียวนะฟอร์ดบอกว่า
กินอีหาอิ่ม
โลครึ่งเลย
ปริค่ะปิปีเป็นปี
หมดกะละมังครับ
หืม
ทำไมรู้สึกว่าทรงหลวมๆเลย
ทรงหลวมหรือวะ
มันจะอยู่บ่ได้
ไอ้ว่าแม่จะส่งแม่ เอ้ยน้ำจิ้ม
ไปส่งมาจักหน่อยแหน่แม่เจ้าบ่มีน้ำจิ้ม
มันมีแล้ว ยังมันก็เบิดแล้ว
นั่นนั่นนั่น
เมื่อกับเบิดกับ
จบแล้ว
ฮะ
เฮ็ดใหม่ได้อยู่
เฮ็ดได้อยู่
อืม
อยู่เรือนยังจักขวด
สี่ขวด
อืมนึกว่าเอามาเบิด
เอามาหมดแล้ว
คือว่าอยู่สี่ค่ะ
อ๋อหมายถึงเอามาจากกรุงเทพมาหมดแล้วแต่เอามานั่นสี่มานี่สาม
นี่น่ะยังไม่ได้กิน
อืม
ยังยังยายวันกับตู้แวมยังบ่ได้ชิม
ไอ้ไก่เอาไปอันนึง แม่คันเลาว่าแซ่บจั่งใดก็บอกให้ได้แม่
โอ้ยไม่ไหวแล้วอีอันนี้มันกินตลอด
ติ
ที่เอออีเปรี้ยวนี่
เรากินตลอด
กินดุ
อืม
อืมเพิ่นพอแล้วมาอ๋อกินอยู่อยู่ใช่ปะ
หมูกระทะนี่ เออ กินตลอด
อันนี้เขาไม่หมด
เพราะอันนี้มันก็ไปกินแล้วหมูกระทะเพิ่น
อุ้ยขอบคุณครับน้องบาส
ปไก่บ่ค่อยได้กินดอกแต่อีเปรี้ยวไปกิน
อิ่ม
มา
มันแล้วมันแต่คนอิ่มนะน้ำเบิดมันก็อิ่มละใช่แล้วแม่น้ำจิ้มบ่มีเลยป่ะเอาอันนี้
อืมคอยเขย่าน้ำให้
พ่อไปใส่ปะพ่อไปใส่ละ
นอนหรือบ่ กินแล้วนอนเด้อกินแล้วก็นอนนำตัว